เอาสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่นะครับอยู่กับโหมดแชมเปี้ยนนะฮะมาดูซิว่ามันจะตึงขนาดไหนนะฮะเห็นเขาว่าโหมดแชมเปี้ยนเนี่ยเป็นโหมดที่แบบตัวตึงมากนะเพราะว่ามันมี room warp นะครับแล้วก็เล่นยากมากเลยนะฮะมาดูซิว่ามันจะยากขนาดไหนกันครับ ดูซะดูซิดูซิ เราจะเจอการ์ดอะไรครับโอ้เขาแต่งตัวเหมือนเราเลยนะฮะแค่ไม่ตรงกับหมวกกับสีผิวนะครับขวาร้ายซ้ายดีครับผมเบอร์สิบสองมาฮะ
เย้ ได้เล่นคนแรก เล่นเลย
โอ้เจอนี่ด้วยนะครับ
ตาฉันแล้ว
เจอวสันต์ด้วยนะฮะ ไปก่อนเลยครับ double สิบสองครับ
Double สิบสอง
ขอสร้างบ้านก่อนเลยแล้วกันนะ
ตาฉันแล้ว
เปิดไปให้ไวครับ
สิบ
เดี๋ยวเราจะมาแก้ทางวสันต์กันนะฮะ นี่ก็มีวสันต์โอ้
หก
วสันต์หนึ่งดาวครับอันนี้สองดาวโอเค
ตาฉันแล้ว
ได้อยู่นะครับ แล้วก็สิบเอ็ดครับเดินไปไกลๆนะครับ
สิบเอ็ด
เน้นวิ่งให้รอบก่อนครับเอาเงินเดือนก่อนครับ เดี๋ยวเราจะแก้ทางวสันต์กันนะฮะโดยการใช้อ่ามิราจนะฮะ
Double สิบสอง
เราจะใช้มิราจในการแก้ทางสองสี่ห้าหกเจ็ด
เก้า
นะครับมาดูนะครับ จะแก้ทางมิราจได้หรือเปล่านะฮะ ซื้ออาคารไปครับ
ตาฉันแล้ว
เปิบล็อกวับไปให้เขาวับ ไปที่ร้านค้าครับ
เลือกบล็อกที่จะติดตั้งฟองตาฉันแล้ว
โอเค สิบสิบเอ็ดสิบสองครับ
Double สิบสอง
สวยครับ
ตาฉันแล้ว
เจ็ดครับ
เจ็ด
สวยครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ชึบ เอาละ ต่อไปก็ double สองหรือเปล่า อ๋อต่อไปเราจะไปรถไฟครับ
สิบเอ็ด
เราจะเข้ารถไฟเลยทันทีเลยนะ เอาละนะดูแล้วนะ
ตาฉันแล้ว
เราจะใช้รถไฟนะฮะถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ ปึ๊บ เราจะชนะเขาแบบง่ายๆเลยนะ
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย
ปึ๊บ นะ สองสี่ห้าเจ็ดนะถ้าเกิดดวงเรามานะฮะ ถ้าเกิดดวงเรามาเราจะแบบสุดยอดนะอะไรฮะ ดูซิว่าเขาจะทำอะไรครับ เขาจะซื้อต่อบ้านแล้วหรือเปล่า
Double หก
Double หกครับ อ่าฮะ
เจ็ด
เจ็ดครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เราจะซื้อบ้านหลังนี้ครับ สิบสี่ เอ็ม มาดูซิว่าแผนของเราก็คือนะครับ จะโดดลงช่องซื้อบ้านนี้นะครับ แล้วก็เปิดการ์ดอันนั้นเปิดการ์ดนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการล็อกก่อนว่าว่าสันมันจะไปหัวมุมนะฮะ เลือกหัวมุมได้หนึ่งบล็อกครับ ก็ลงรถไฟ งานหยาบอยู่นะ ถ้าเกิดเขาไม่ชิงลงรถไฟก่อนนะฮะ
สาม
โอเคครับ ยังครับเขายังครับ เรา
ตาฉันแล้ว
จะทำการล็อกก่อนนะ ปึ๊บ
เลือกบล็อกที่จะแช่แข็งเลย
ล็อกไว้ก่อนนับหนึ่งล็อกครับ
ตาฉันแล้ว
แต่ก็ซื้อต่อบ้านครับ
Double สองเลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
โอเคเราชนะแล้วครับ เราได้ห้าครับ เราทอยมาได้ห้า
ไม่นะ
เฮ้ย เดี๋ยวสองสี่ มันต้องเป็นสี่นี่หว่า
ซื้อต่อสำเร็จ
สี่ สี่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  แล้วก็เราต้องลุ้นว่าเราจะเปิดได้
ตาฉัน
double สี่หรือเปล่าครับ มีไหมมีไหม
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
ไม่มี double สี่ครับเป็น double สิบแทนครับ หกเจ็ดแปดเก้าสิบมา double สิบเก้าครับ
ตาฉันแล้ว
เบิร์บ
Double สิบ เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เราจะไปบล็อกนี้ครับ แต่เราไม่สร้างครับ
ตาฉันแล้ว
เอ้ยใช้มิลาดครับ เออ นี่ครับจางครับขัน <laughs> เกือบตายนะโอ้ถ้าได้ double สี่ดีแบบ
เลือกบล็อกที่จะติดตั้งฟองสบู่เลย
มีเหลืองเลยครับ
ตาฉันแล้ว
กันอยู่ครับ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ ลุ้นการ์ดดวงครับ
เจ็ด
โอ้ได้เจ็ดครับ อืม ซื้อบ้านไว้ก่อนครับ อ่า โอเค ตอนนี้เราดักทางเขาอยู่นะฮะ เขาไม่สามารถไปมุมไหนนอกได้จากจุดเริ่มต้นครับ เขาไปได้แค่ที่เดียวคือจุดเริ่มต้นครับ กระโดดติดฟองมิลาดของเราแล้ว โอเค สาม ห้า หก เจ็ด ปึ๊บลุ้นครับ
เจ็ด
มาครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เอาละ เขาจะกระวนกระวายหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ สองสี่หกเจ็ดแปด ติดครับเขาติดนี่ฮะ ติดรถไฟเราแล้ว เขาจะลื่นครับเขาจะลื่น เปิด กำลังซื้อต่ออาคารครับ มาดูครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อมันใช้วสันต์ได้นี่หว่าเพราะว่ามันลื่นนี่
สาม
เอ้ยแต่เขาไม่ใช้ครับเขาไม่ใช้วสันต์นะ อ๋อใช้เขาใช้การรถไฟไปแล้วนี่หว่าใช่ดิ สิบเอ็ดสิบสอง สิบเดี๋ยวผมขอ แช่ไว้ก่อนครับเผื่อพลาดไม่ได้สิบสองนะ
เลือกบล็อกที่จะแช่แข็งเลย
ปึ๊บแช่ไว้อีกรอบนึงครับ
ตาฉันแล้ว
ลุ้นครับว่าตกสิบสองนะ
สิบ
โอ้ได้สิบครับแม่งเอ้ยแต่เรามีโดดเรามีโดดอยู่ เรามีโดดอยู่ครับเรามีโดดอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
โดดได้สองพอดีเลยฮะ ตึงจัดครับตอนนี้ลุ้นมากครับ <laughs> ลุ้นมากครับตอนนี้ครับ
Double แปด
เขาได้ double แปดครับเอาแล้วครับ เขามีสิทธิ์ที่ไปซื้อบ้านเราเลยนะ อ่าไม่เป็นไรครับยังได้อยู่นะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด หลังนะฮะ เราสามารถอัพเป็นแลนด์มาร์คได้เลยนะ ต้องลุ้นนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่โดนเฮ้ยเขาใช้วสันต์ครับอ้าวเสร็จโจรดิครับเราชนะครับ เราชนะครับเขาเลือกที่จะไปตรงนู้นครับ เรียบร้อยครับชนะใสๆครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เรียบร้อย
กระโดดสอง
ตึงมากครับตอนนี้ ใช้ทุกวิถีทางกันเลยทีเดียว โอ้โหตึงจัดครับตอนนี้ฮะอืมเรียบร้อยครับ เขาไม่เขาไม่กล้าใช้นี่เหรอเขาหรือว่ามันไม่มีเลขที่แบบจะใช้ถึงไอ้นี่ครับใช้ในการซื้อบ้านของผมนะฮะ อืมฮะเรียบร้อยครับชนะใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับคนที่จะส่ง ขอบคุณนะครับก็จะมีรูปหัวใจไปที่เป็น เอส ดอลลาร์นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถส่งขอบคุณมาได้เลยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย